Seed สยองสุดน่ากลัวที่ส่งมาจากทางบ้านเดิมด้วย น้องเขาส่งมาว่าไม่มีใครเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน มันมีบางอย่างผิดปกติแน่ๆใน seed นี้ อย่าไปที่นี่เด็ดขาด เอาละครับผมเราเข้าไปดูหลักฐานกันเลยดีกว่า เอาละครับเข้ามาถึงก็อยู่ในบริเวณหมู่บ้านนะครับผม แต่ว่าพอเราเข้ามาในหมู่บ้านเรื่อยๆแล้วก็เจอสิ่งผิดปกติอย่างแรกครับ นั่นก็คือมันไม่มีชาวบ้าน ไม่มี iron golem แล้วก็เดี๋ยวครับผม ในบริเวณคอกนี้ยังไม่มีสัตว์อะไรเลยอีกด้วย เอาละครับแล้วต่อมาเขาก็เจอบ้าน 2 อันติดกัน ซึ่งแบบนี้มันค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับผม แล้วเขาก็เปิดหีบครับ ซึ่งของในหีบเนี่ยก็ดูปกติดีนะครับผม โอเคครับเขาเดินตรงมาต่อแล้วยังไงต่อครับ อุ้ยแต่เดี๋ยวมันมีรูตรงหมู่บ้านตรงกลางครับ ซึ่งมันใหญ่มากๆครับเพื่อนๆ หมู่บ้านนี้ถูกแบ่งครึ่งด้วยรูใหญ่ๆอันนี้ครับ เอาละครับ แล้วเขาก็เดินข้ามรูยักษ์ๆนั้นมานะครับผมโอเคต่อมาเดินเข้ามาในห้องหลังนี้ครับ เดี๋ยวประตูมันถูกเปิดทิ้งไว้ครับผมทั้งๆที่มันไม่มีชาวบ้าน villager เลยนะครับ แปลกๆครับผม แล้วเขาก็เดินเข้ามาเปิดหีบ เอ้ย ในหีบมี ferment spider eye ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในหีบหมู่บ้านอย่างแน่นอนครับผม เอาละครับ อันนี้มันแปลกๆแล้ว ไม่ใช่แน่นอนครับผม หลังจากนั้นเขาก็เก็บมาด้วย เขาเก็บมาทำไมเนี่ย มันดูน่ากลัวนะครับผม โอเค แล้วเขาก็หันหลังกลับไปนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรบางอย่างตรงหน้าต่างครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูแป๊บ นี่ครับมันคือหน้าต่างตรงนี้ครับด้านซ้าย ตอนเขาหันมา นี่ครับผมจ่าๆเลย มันดูเหมือน iron golem ยักษ์ครับเพื่อนๆ มันคือ iron golem ยักษ์แน่นอนครับ แต่หน้าตามันดูน่ากลัวกว่าปกติ แล้วพอเขาออกมาครับผม กลับกลายเป็นว่ามันหายไปแล้วเฮ้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเห็น iron golem ยักษ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาเดินตรงมาอีกทางเลยเหมือนจะไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยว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 แล้วเขาเดินมาตรงบ้านหลังนี้ครับ ซึ่งประตูมันถูกเปิดทิ้งไว้และมันมี EXP ไหลเข้ามาในตัวเขาครับ เฮ้ย ไหลมาไม่หยุดเลยอ่ะโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหลมาไม่หยุดเลยครับผม แสดงว่าต้องมีตัวอะไรตายในบ้านนี้อย่างแน่นอน ก่อนที่เขาเพิ่งจะเข้ามาในบ้าน เอาละครับ แล้วเขาค่อยๆย่องเข้าไป แต่ในหีบก็เป็นของปกติ เฮ้ย เริ่มค่อยๆเจอของแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แล้วบ้านหลังนี้ก็ประตูปิดครับผม บางบ้านก็ปกติ บางบ้านก็แปลกครับ โอเค แล้วเขาเดินตรงต่อออกมาครับทุกคน เฮ้ย แล้วบ้านมันหายไปแล้ว เพื่อนๆจำได้ไหมครับ อันนั้นคือบ้านที่เขาไปเจอ spider eye อยู่ในหีบ น่าจะใช่นะครับผม แล้วบ้านมันหายไปเลย เอาละครับ ซึ่งตอนแรกที่เขากด F5 เนี่ย มันยังมีบ้านอยู่นะครับผม แต่พอเขาเดินตรงต่อมาเรื่อยๆ แล้วกด F5 อีกที บ้านมันหายไปแล้วครับ ต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านอย่างแน่นอนครับผม โอเค แล้วเขาเดินตรงต่อขึ้นภูเขามาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวนี่มันเจออะไรแปลกๆอีกแล้วครับผม อันนี้แปลกมากครับ เพราะว่าเราเจอวิลเลเจอร์รวมตัวกันเป็นวงกลม 6 คน แล้วเขาพยายามที่จะไป trade กับวิลเลเจอร์แต่ว่า trade ไม่ได้ครับเอาแล้วบริเวณด้านบนคลิปมีสัตว์ตรงนู้นตายเฮ้ยมันแปลกมากครับ เอ้าเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้มีเสียงอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาอีกด้วย นี่ครับผมลองย้อนไปดูอีกทีนี่ครับมีเสียงโผล่ขึ้นมาจริงด้วย ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันคือเสียง iron golem เมื่อเวลาโดนตีครับผม เสียงมันจะเป็นแบบนั้นเลย เอาละครับ แล้วต่อมา เอ้า เขาตายเลยครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนที่เขาตายเนี่ย ตอน1วินาทีสุดท้ายก่อนที่คลิปจะจบนะครับ มันมี iron golem โผล่ขึ้นมาครับผม ซึ่งเป็น iron golem ที่ตัวใหญ่มาก และเหมือนไม่ใช่ iron golem ปกติด้วยนะครับ มีจุดดำๆตรงนั้นด้วย เอาละครับ เราได้เวลาแล้วที่จะต้องเข้าไปในพิสูจน์ในหลักฐานจริงๆ โอเคครับ เราเข้ามาใน seed เดียวกันกับในคลิปแล้วนะครับผม ซึ่งหมู่บ้านที่ผมเจอตรงหน้านะ seed นี้นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตรงกับหลักฐานซะทีเดียวนะครับผม แต่เท่าที่ผมสำรวจดูเลยเนี่ย สิ่งที่มันเหมือนกันเลยก็คือว่ามันไม่มีชาวบ้าน villager เหมือนกันเลยครับ ซึ่งอันนี้คือสิ่งแปลกอย่างที่หนึ่งที่มันเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังมีสัตว์ต่างๆ อยู่ในคอกอยู่นะครับผม นี่ครับ แล้วมันก็ยังมี iron golem อีกด้วย ก็คือสิ่งมีชีวิตยังไม่หายไปทั้งหมดครับผม แต่ก็ใกล้เคียง เอาละครับผมจะลองสำรวจหมู่บ้านนี้ต่อ ซึ่งพอเดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวครับ เราเจอกับบ้าน 2 อันติดกัน เหมือนกับในคลิปแล้วนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่หมู่บ้านเดียวกับในหลักฐานนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆบ้านหลังนี้ก็คือหลังเดียวกันครับผม มาลองเข้าไปสำรวจในบ้าน 2 บ้านที่มันติดกันดูครับ และเฮ้ย เดี๋ยวเราเจอ villager แล้วครับ ซึ่งเป็น villager ตัวแรกและตัวเดียวในหมู่บ้านครับผม เพิ่งออกมาจากบ้านนี้เลย ลองเข้าไปดูหน่อยแล้วก็ลองเปิดหีบซิ โอเคครับ ซึ่งในหีบเนี่ย ของทุกอย่างก็แตกต่างจากในหลักฐานหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกันเลย ไม่มี Fermented Spider Eye เลยนะครับ เอาละครับ ลองสำรวจต่อมาต้องมีเบาะแสอะไรบางอย่างแน่นอน เอาละครับ เหมือนเราจะเจอกับรูเล็กๆที่คั่นกลางของหมู่บ้านนี้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใหญ่เท่าในหลักฐาน ยังไม่เหมือนตรง 100%ครับผม โอเค เดี๋ยวลองมาบ้านหลังนี้ดูซิ ดูใหญ่ดีครับ ลองขึ้นไปแล้วลองเปิดหีบดูครับผม ดูว่ามีอะไรเพี้ยนๆหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวครับ เราเจอ gold nugget ครับ ซึ่งมันมีโอกาสเจอในหมู่บ้านนี้หรือเปล่านะ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติได้หรือเปล่าครับผม เอาละครับ จากข้อมูลที่ผมหามาใน Minecraft Wiki เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับผม แต่ว่ามันหายากเท่านั้นเอง ก็ถือว่าปกติอยู่ครับผม ยังปกติอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวลองไปสำรวจที่อื่นต่อดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวครับ ผมรู้สึกแปลกๆครับผม เพราะผมจำได้ว่าตอนที่ผมเข้ามา มันไม่มีดอกไม้สีแดงเยอะขนาดนี้นะครับผม อู้ มันมีรอบๆบ้านเราเลย ฝากเพื่อนๆย้อนไปดูด้วยความเร็วคลิป 0.25 นะครับผม แล้วฝากคอมเมนต์บอกผมให้หน่อยว่า ก่อนที่ผมจะเข้าบ้านนี้เนี่ย มันมีดอกไม้สีแดงหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าดอกไม้สีแดงเยอะๆอย่างนี้ แสดงว่าหมู่บ้านนี้ต้องมี iron golem เยอะแน่เลย จากตอนแรกที่เราเจอ 2 ตัวนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนเนี่ยเหมือนว่า iron golem จะหายไปแล้วจากหมู่บ้านนี้ครับผม เอาละครับ บริเวณตามบ้านก็ไม่มีครับผม หายไปเลย เริ่มแปลกๆแล้วครับ เอาละครับผมสรุปจากหมู่บ้านนี้นะครับ เราเจอแค่ villager เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ หลักฐานอย่างอื่นเรายังไม่เจอนะครับผม แต่สิ่งที่แปลกที่สุดเลย คือมีเพียงแค่ villager ตัวเดียวเท่านั้นในหมู่บ้าน แล้วก็ดอกไม้ป๊อปปี้สีแดงเยอะเกินผิดปกติครับผม และสิ่งผิดปกติอย่างสุดท้ายก็คือ iron golem อยู่ๆก็หายไป เอาละครับผมซึ่งผมคิดว่าเราจะไปหาหมู่บ้านที่มันคล้ายกับหลักฐานมากกว่านี้ครับผมเพื่อเราจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่าง เอาละครับแล้วหมู่บ้านที่มันเหมือนกับในหลักฐานมันอยู่ไหนกันแน่ ตอนนี้ผมเดินมามั่วหมดแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 เหมือนเราเจอรูอะไรแปลกๆครับโอ้ซึ่งมันเป็นรูเหมือนต่อตรงไปด้านหน้าเรื่อยๆครับเดี๋ยวขอลองสำรวจในรูพอเราเข้ามาในสำรวจในรูนะครับดูเหมือนกับว่ารูมันใหญ่มากครับเพื่อนๆมันขนาด 5x5 เลยครับและพอลองสังเกตรูดีๆเนี่ยเหมือนกับรูมันตัดต้นไม้ไปครึ่งหนึ่งด้วยนะครับผมแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยรูมันเป็นสี่เหลี่ยม 5x5 และในเมื่อต้นไม้มันหายไปเนี่ยมันเหมือนกับรอยเท้าของ iron golem ยักษ์ครับผมหรือว่าผมอาจจะคิดไปเองก็ได้แต่ว่ามันเหมือนเท้า iron golem ยักษ์อะเดินบนพื้นครับแล้วมันพังต้นไม้พร้อมกับเป็นรอยเท้าทะลุจมดินลงไปด้านล่างครับผมเพราะตัวมันใหญ่แต่ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ครับอาจจะเป็น bug ในการสร้างโลกของ seed นี้ก็ได้ครับเป็นได้2แง่มุมนะครับผมซึ่งอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับผมจะหาเบาะแสให้มากกว่านี้ก่อนแต่ว่ารอยเท้านี้เนี่ยมันเหมือนตรงไปด้านหน้าครับเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่ามันจะนำพาเราไปหาหมู่บ้านตามในหลักฐานเป๊ะๆหรือเปล่าเราจะลองเดินทางตามรอยเท้านี้ดูครับแล้วดูว่ามันจะพาเราไปหาเบาะแสดีๆหรือไม่โอเคครับผมเหมือนเราจะเจอกับหมู่บ้านหลังที่2แล้วนะครับซึ่งน่าจะใกล้เคียงกับหลักฐานมากกว่าหมู่บ้านหลังแรกนะครับผมเพราะว่ามันมีรูขนาดใหญ่กลั้นตรงกลางหมู่บ้านคล้ายๆกับในหลักฐานครับผมยังมีน้ำเหมือนกันอีกด้วยยกเว้นทำไมมีใยแมงมุมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกับหลักฐาน 100% ล่ะเราเจอเรื่องแปลกๆกว่าในหลักฐานอีกแล้วครับตรงนี้ก็มีใยแมงมุมหลังนี้ก็มีใยแมงมุมครับผมเต็มไปหมดเลยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดครับผมตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเรายังไม่เจอ villager แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับเอาละครับเราจะลองเข้าไปในบ้าน2อันติดกันดูนะครับเพื่อดูว่าจะมีอะไรเหมือนกับในหลักฐานหรือเปล่าเอาละครับเปิดหีบดูไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นของปกติโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจที่อื่นต่อเดี๋ยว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 ตอนเราออกมาเนี่ยเหมือนกับดอกไม้มันเปลี่ยนสีนะครับผมตอนแรกเนี่ยมันเป็นดอกไม้สีเหลืองนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆมันกลายเป็นดอกไม้สีแดงสัญลักษณ์ของ iron golem เฉยเลยฝากเพื่อนๆย้อนไปดูด้วยความเร็ว 0.25 ด้วยนะครับว่าตอนเริ่มเนี่ยมันเป็นดอกไม้สีอะไรเพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะทำตามในหลักฐานนะครับผมหลังจากที่เขาออกมาจากบ้านเนี่ยเขาก็เดินมาบริเวณนี้ครับผมตรงรูที่มีน้ำเยอะๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินตามในหลักฐานเลยเดี๋ยวเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยไม่มี golem ไม่มีม็อบอะไรเลยแม้กระทั่งสัตว์ที่เป็นมิตรก็ตามนะครับก็ยังไม่มีทุกอย่างก็ดูคล้ายๆเหมือนกับหลักฐานทั้งหมดยกเว้นใยแมงมุมอย่างเดียวนะครับที่ไม่เหมือนเอาละครับแล้วต่อมาผมจำได้ว่าเขาไปในบ้านหลังนี้ครับผมนี่ครับหลังนี้เลยซึ่งประตูมันถูกเปิดอยู่ครับเอาละครับไม่มี villager แต่ประตูเปิดทิ้งไว้อีกแล้วแปลกๆเอาละครับเราเข้ามาแล้วครับแล้วมาดูกันว่าเราจะมี item เหมือนกับในหลักฐานหรือเปล่านั่นก็คือ Fragment Spider Eye 3 2 1 เปิดเฮ้ยไม่มี Ferment Spider Eye ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเทียบหีบกับในหลักฐานนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูครับผมคือมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับสิ่งที่มันขาดหายไปเนี่ยมันคือ Ferment Spider Eye ครับกับดอกไม้ป๊อปปี้สีแดงเท่านั้นเฮ้ยแปลกๆครับเริ่มเฮี้ยนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมเหมือนมีคนก่อนหน้านี้ขโมยไปก่อนครับทั้งๆที่เราเพิ่งสร้าง seed มานะครับผมเอาละครับผม moment นี่แหละครับที่สำคัญมากๆเพราะว่าตอนเขาหันหลังกลับเขาจะเจอกับ golem ยักษ์เราจะเจอหรือเปล่าครับผม 3 2 1หันหลังกลับเฮ้ยเราไม่เจอครับถ้าในหลักฐานเนี่ยมันเจอตรงนี้เลยครับผมแต่ว่าของเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับเป็นแค่ที่โล่งๆเลยเอาละครับอันนี้ไม่เหมือนในหลักฐานแล้วนะครับผมอันนี้เริ่มดูไม่ดีแล้วครับหรือว่าจะเป็นหลักฐานหลอกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับซึ่งเขาเอามาสำรวจในบ้านสองหลังติดกันเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยประตูถูกเปิดทิ้งไว้อีกแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เขายืนอยู่หน้าประตูแล้วจะมี EXP ไหลออกมานะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยไม่มี XP ไหลเข้ามาเลยอันนี้ก็ไม่เหมือนในหลักฐานนะครับและในหลักฐานเนี่ยเขาเปิดหีบแล้วก็เก็บ Emerald กลับมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดหีบดูว่ามันจะเหมือนในหลักฐานเหมือนกันหรือเปล่านะครับโอ้หีบเหมือนกับในหลักฐานเลยครับผมเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับเดี๋ยวลองเทียบให้ดูครับเหมือนกันทุกช่องครับซึ่งผมจะทำการเก็บ Emerald กลับมาด้วยนะครับให้มันเหมือนกับคนในหลักฐานทำเป๊ะๆเลยหลังจากนั้นเขาเดินต่อมาเอาจากบ้านแถวนั้นครับแล้วเขาก็กด F5 เพื่อที่จะดูว่าบ้านมันหายหรือเปล่าครับมาครับลองดูกันครับผม3 2 1ก็ไม่หายนะครับยังอยู่เหมือนเดิมครับผมขอลองมาตรงนี้แล้วก็แอบไปดูอีกทีบ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีหายไปไหนเลยเอ้าตอนนี้เรายังไม่เจอสิ่งลึกลับจ๋าๆนะครับเพราะฉะนั้นผมมีไอเดียดีๆที่จะทำให้เราเจอโกเลมยักษ์ง่ายขึ้นครับไปครับผมไปเริ่มแผนการกันเลยดีกว่าเอาละครับเพื่อนๆพร้อมที่จะดูแผนการของผมหรือยังผมจะเงยหน้าขึ้นแล้วนะครับนี่ครับผมเรียบร้อยรอบตัวของเราเนี่ยก็คือที่เหยียบกับ dispenser นะครับซึ่งผมได้ทำการใส่ดอกไม้ไฟไว้ในนั้นแล้วถ้าเกิดผมไปเหยียบเนี่ยหรือใครก็ตามเผลอไปเหยียบมันก็จะมีดอกไม้ไฟพุ่งขึ้นไปด้านบนฟ้าแบบนี้ครับผมซึ่งผมเดาว่าไอ้โกเลมยักษ์เนี่ยมันอาจจะล่องหนอยู่ครับไม่ยอมโผล่มาให้เราเห็นตรงๆแต่ถ้าเจอวงจรของเราแบบนี้รอบๆเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นครับผมซึ่งผมมั่นใจมากๆว่าถ้าเกิดมันล่องหนอยู่จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องเห็นผ่านกับดักเราแน่นอนหนีไม่พ้นครับต้องมีดอกไม้ไฟโผล่ขึ้นมาแน่ๆฝากเพื่อนๆดูคลิปนี้ต่อให้จบแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเฉลยนะครับนี่คือ seed Minecraft ที่น่ากลัวที่สุดที่ทุกคนไม่เคยได้ยินมาก่อนเริ่มด้วยมีน้องส่งมาให้ผมบอกว่าเพื่อนผมบอกให้พี่ลองดู seed นี้ฮันเต้ที่ลองสำรวจดูได้ไหมครับเราเข้าไปดูในหลักฐานกันเลยเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหลักฐานแล้วนะครับผมตอนนี้เหมือนเขาจะอยู่ในแมนชั่นและก็โดน Evoker เข้ามาตีนะครับแต่เดี๋ยวนะครับเหมือนในแมนชั่นที่เขาเข้ามาเนี่ยเหมือนมันจะมีพวก Evoker เยอะมากๆเลยนะครับมันเยอะกว่า Minecraft ปกติอย่างแน่นอนครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงอู้แล้วเดี๋ยวครับเขาเข้ามาทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมห้องนี้มันไม่ปกติเลยครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปห้อง Portal Room ที่มันปกติให้นะครับมันจะเป็นตามนี้เลยครับคือมันจะมีแค่ TNT แล้วก็ Chest นะครับแต่ว่าในหลักฐานมันเป็นแบนเนอร์น่ากลัวน่ากลัว2อันแทน TNT แล้ว Portal ก็สีไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมแต่ว่าเปิดหีบมาดู Ender Pearl ก็มี2อันเหมือนกับ Minecraft ปกตินะครับเอาละครับต่อมาเขาก็เดินตรงมาต่อแล้วก็เดี๋ยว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 เมื่อกี้เหมือนในห้องข้างๆผมเห็นตัวอะไรบางอย่างครับผมนี่ครับผมพอลองมาย้อนคลิปดูเนี่ยมันมีตัวคล้ายๆกับ Evoker ซึ่งมันไม่ใช่ Evoker ปกติครับผมมันดูเหมือนสีมันจางและกลมกลืนไปกับ Cobblestone ซึ่งผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเดินมาแล้วไม่เห็น Evoker นะครับเพราะว่า Evoker ตัวนี้มันกลมกลืนมากกว่าปกติพอเขากลับมามันก็หายไปครับเขาก็เข้าไปสำรวจในบริเวณคุกนะครับผมแต่ว่าทำไมต้องเป็น Survival Mode ด้วยเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะครับผมสำรวจคลิปผีคลิปลึกลับในโหมด Survival เอาละครับแล้วพอสำรวจไม่เจอทุกอย่างครับผมเขาตัดสินใจเดินออกมาแล้วไงต่อครับเฮ้ย เดี๋ยวในคลิปผมได้ยินเสียง Evoker ร้อง น่าจะเป็นเสียง Evoker ผีตัวเมื่อกี้ที่เพิ่งโผล่มาแน่เลย แย่แล้วครับ พอเขาได้ยินเขาพยายามที่จะเดินกลับครับผมเขาไม่เดินกลับแล้วเขาตัดสินใจวิ่งหนีครับ เป็นผมผมก็วิ่งหนีครับผมเจอแบบนี้นั่นไงประตูทางออกออกได้หรือเปล่า เอ้าเขาขยับไม่ได้ครับผม เอ้า แล้วก็ตายเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้ครับเขาพยายามที่จะวิ่งออกนะครับผม แต่ว่าตัวเขาขยับได้แต่หน้าจอครับเหมือนขาจะเดินไม่ได้ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวาครับผม มันมี Evoker สีจางๆ ที่น่าจะเป็นวิญญาณนะครับโผล่ขึ้นมา ตอนเขาตายพอดีเป๊ะๆ จะเข้าไปทดลองจริงๆว่ามันมีจริงหรือเปล่า เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน SEED แล้วนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าไม่มี Vindicator สักตัวเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะไปสำรวจที่ใต้บันไดนะครับ ดูว่าจะมีที่ใต้บันไดหรือเปล่า ไม่มีครับผม ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรเลยที่ใต้บันไดนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆผมจำได้ครับว่าเราต้องตรงมาตรงนี้ครับ แล้วก็เรานั้นก็จะเจอกับห้อง Portal Room นะครับ ซึ่งบริเวณนี้คงไม่ใช่ครับผม เพราะว่าอันนี้มันเป็นห้องปกติเป็นห้องทำนา ต้องเลี้ยวตรงไปอีกห้องนึงครับผม เอาละครับผมข้างหน้าผมนี้นั่นก็คือห้อง Portal Room ดูซิว่ามันจะเหมือนในหลักฐานหรือเปล่านะครับ Portal Room จะต้องเจอกับแบนเนอร์แปลกๆ 3 2 1 เข้าไปครับผม เอ้า ก็ยังเป็นห้อง Portal Room เหมือนธรรมดาเลยนะครับผมเดี๋ยวลองดูข้างบนสิ นี่มันมีหีบกับ TNT ซึ่งอันนี้เหมือนกับ Vanilla Minecraft Minecraft ปกติเลยแต่เราลองเปิดหีบดูสิครับผมปึ๊บ เอ้า ก็จะเป็น Ender Pearl 2 อันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เป็นสิ่งปกติ แต่ว่าไม่มีแบนเนอร์ข้างๆ เหมือนกับในหลักฐานนะครับ คือหลักฐานจริงๆ มันอาจจะเหมือนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ครับ มันแค่คล้ายๆกันเฉยๆ เอาละครับ แล้วต่อมาเขาก็เดินไปตามทางพรมสีแดงนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย ตั้งแต่ผมเข้ามาในแมนชั่นนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นม็อบตัวอะไรเลยอะแม้แต่ตัวเดียวผมก็ยังไม่เจอนะครับผม ซึ่งมันแปลกมากๆ ตอนนี้เรายังไม่เจออะไรจ่าๆเลยนะครับ ซึ่งทำให้ผมเกิดไอเดียดีๆขึ้นครับ โดยผมจะลองเดินไปริมๆตรงนี้นะครับและฝากเพื่อนๆดูว่าตรงประตูนั้นมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดผมเอากล้องเนี่ยจ้องไปตรงนี้เลย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ spawn เกิดครับ เพราะตามหลักผีจะไม่โผล่มาให้เราเห็นจ่าๆอยู่แล้ว เอาละครับผมมีไอเดียดีๆแล้วครับผม ผมจะปรับให้ FOV ของเราเป็น Quake Pro เลย เพื่อให้มองได้ไกลที่สุดครับ มาครับผม มาดูกันว่าจะมีสิ่งแปลกๆหรือเปล่า 3 2 1 ผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดเลยนะครับผมดูเหมือนว่าทุกอย่างจะปกติ ลองย้อนกลับไปดูด้วยความเร็ว 0.25 นะครับว่าผมเจอตัวอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินมาเร็วมาก ผมอาจจะมองไม่ทันนะครับผม เอาละครับผมหลังจากนั้นในหลักฐานก็เข้าไปสำรวจครับ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปสำรวจด้วย โอเค บริเวณในห้องนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักฐานครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจห้องอื่นต่อ ห้องนี้ครับผมเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ต้องไม่มีครับถูกแล้วครับผมจะต้องไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยนะครับถึงจะตรงกับในหลักฐาน ห้องนี้ก็ไม่มีครับผม ว่างเปล่า ห้องสุดท้ายก็ว่างเปล่าครับ ซึ่งเราจะเปิดประตูทิ้งไว้ทุกบานเลยนะครับ ให้เหมือนกับในหลักฐาน เพราะว่าหลักฐานก็เปิดไว้ทุกบานเป๊ะๆ เอาละครับผมอย่างต่อมาถ้าเกิดเป็นไปตามหลักฐานเนี่ย ผมจะเดินไปบริเวณตรงพรมสีแดงนะครับ และมันจะมีเสียง Evoker โผล่ขึ้นมาเหมือนในหลักฐานหรือเปล่า มาลองพิสูจน์กันครับผม 3 2 1 เดินเข้าไปในพรมแดงฟึบ เฮ้ยมีเสียงจริงๆด้วยครับเพื่อนๆ Evoker มาจากไหนเนี่ยเอ้าเสียงมาจากไหนครับเอ้านี่ไง อย่าบอกนะว่ามันคือเสียงของตัวนี้เนี่ยอ้าวแต่ว่าตัวนี้ตาสีเขียวครับเป็น Evoker ธรรมดานะครับผมไม่ได้เป็น Evoker เหมือนกันในหลักฐานเดี๋ยวผมจะลองฆ่า Evoker ตัวนี้ดูนะครับดูซิว่าเสียงมันจะมาจาก Evoker ตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะมาจากตัวอื่นก็ได้เรียบร้อยครับผมตายแล้วผมจะกลับไปที่พรมแดงอีกรอบนึงนะครับแล้วก็ลองเดินเข้าไปอีกทีนึงดูซิว่าจะมีเสียง Evoker โผล่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้สุดเลยนะครับผม Music and Sound แล้วก็นี่ครับผมเร่งเสียง Creature ให้ดังสุดแล้วก็เดินกลับไปที่พรมแดงเจอไหมครับ ไม่ได้ยินครับผมไม่ได้ยินอะไรเลยครับซึ่งนั่นหมายความว่าเสียงที่เราได้ยินน่าจะมาจาก Evoker ตัวนั้นครับไม่ได้มาจาก Evoker ที่เป็นผีเอาละครับถ้าเป็นไปตามหลักฐานนะครับเขาก็จะทำการวิ่งรนแบบรนสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเขาคงกลัวและอยากจะหนีออกจากที่นี่นะครับผมเดี๋ยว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  แล้วทำไมอันเลมาอยู่ในห้องนี้เนี่ยในอันเลมีหนังสือด้วยครับผมปึ๊บเราหยิบหนังสือมาจากอันเลแล้วครับแล้วก็เอ้าอันเลบินหนีไปแล้วเดี๋ยวนะอันเลมันออกมาจากห้องนี้ครับเพื่อนๆและถ้าอันเลมันมีหนังสือเนี่ยนั่นหมายความว่าจะต้องมีใครสักคนโยนหนังสือไปให้อันเลแน่เลยครับผมซึ่งผมไม่อยากจะเปิดหนังสืออันนี้ดูเลยครับแต่ว่าเราต้องเปิดดูครับผม3 2 1เรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันฟึบเฮ้ยไม่มีอะไรเขียนเลยครับผมโชคดีที่ว่ายังว่างเปล่าอยู่นะครับโอเคครับผมหรือว่าหนังสือนี้จะสามารถสื่อสารกับสิ่งลึกลับได้ครับเพราะฉะนั้นผมจะลองเขียนเข้าไปในหนังสือนี้ดูครับผมอย่าหลอกผมเลยครับอีกประโยคนึงผมจะลองเขียนสวัสดีครับผม สวัสดี ครับเรียบร้อยครับผมเขียนไป2ประโยคก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะโยนมันทิ้งไปครับแล้วก็ทำตามในหลักฐานต่อนั่นก็คือเขาเดินมานะครับเพื่อที่จะพยายามหาทางออกครับผมเขาวิ่งสุดๆเลยนะครับวิ่งวิ่งแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็วิ่งเข้ามาสู่ทางออกแบบนี้แล้วก็พยายามจะออกเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนผมได้ยินเสียง Evoker อีกแล้วครับผมมันอยู่ไหนครับเนี่ยเอ้าไม่มีนะครับเรามองรอบๆก็ยังไม่มีครับผมซึ่งผมสงสัยว่ามันคือเสียง Evoker ธรรมดาหรือว่า Evoker ผีครับโอเคออกมาด้านนอกก็ยังไม่มีครับผมหรือว่าอยู่ใต้บันไดหรือเปล่าก็ยังไม่มีครับผมเสียง Evoker มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวลองขอบินสำรวจดูสักครู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เจอแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับผมบินมาบินไปบินมาก็ยังไม่เจอแม้แต่ตัวเดียวเลยทุกอย่างก็ดูปกตินะครับเพื่อนๆ โอเคเรากลับมาแล้วครับยังไม่เจอครับผมเฮ้ยเดี๋ยวครับเหมือนผมได้ยินอีกแล้วมันไม่อยู่แถวนี้นี่นาผมเดินสำรวจทุกห้องแล้วนะครับมันก็ไม่มี Evoker เลยแม้แต่ตัวเดียวแล้วเสียงมันมาจากไหนเนี่ยนี่คืออเลตัวเดิมครับที่ให้หนังสือเราเอาละครับซึ่งผมคิดไอเดียดีๆออกครับผมในเมื่อเราหา Evoker ไม่เจอใช่ไหมครับผมจะพิมพ์คำสั่งฆ่า Evoker เลยนะครับผมมาครับคำสั่งเรียบร้อย3 2 1 พิมพ์ฟึบเฮ้ยแย่แล้วครับมันบอกว่าไม่มี Evoker อยู่ในนี้เอาละครับตอนนี้ผมเริ่มกลัวแล้วครับผมแย่แล้ว เฮ้ยแล้วเราก็ได้ยินเสียงมันอีกทีนึงด้วยอะไรวะเนี่ยแย่แล้วครับเอาละครับตอนนี้ผมเริ่มกลัวแล้วครับผมทำไมมันบอกว่าไม่มี evoker อยู่ในนี้เลยผมว่าผมไม่อยู่ที่นี่ดีกว่าครับหนีดีกว่าครับผมเฮ้ยเดี๋ยวทำไมประตูปิดอ่ะเอ้าแย่แล้วครับผมออกไม่ได้ครับโอเคครับผมมันอยู่ใต้บันไดหรือเปล่าใต้บันไดก็ไม่มีครับแล้ว evoker มันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับผมเดี๋ยวฝากเพื่อนๆย้อนไปในความเร็ว 0.25 นะครับและไปดูว่าเมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรหรือเปล่านะครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นจ่าๆเลยมันยังอยู่ไหมเนี่ยมันยังอยู่ไหมเนี่ยขอไปเข้าไปดูครับ3 2 1ฟึบ ไม่มีแล้วครับผมเอ้าไปไหนแล้วอะเมื่อกี้ยังเจออยู่เลยเอาละครับผมหาไม่เจอแล้วครับหรือว่ามันแอบย่องไปในคุกตรงนี้ครับผมเอาละครับหรือว่ามันจะอยู่ในนี้เนี่ยนะลองเข้าไปดูซิเอ้ามีป้ายเฉยเลยครับมันเขียนว่าอะไรอะเขียนว่าให้เข้ามาครับผม เอ้าได้ยินเสียงประตูครับเพื่อนๆเดี๋ยวเมื่อกี้มีเสียงประตูครับขอลองออกไปดูสักครู่ครับผม เอ้าประตูอันอื่นปิดหมดเลยเฮ้ยทำไมประตูอันอื่นถูกปิดหมดเลยครับเอาแล้วทำไมห้องนี้เปิดอยู่ห้องเดียวครับผมเอาเดี๋ยวห้องนี้ก็เปิดด้วยเอ้าห้องนี้มีป้ายด้วยครับป้ายเขียนว่าเข้ามาเอ้าเราก็เข้ามาอยู่ไม่ใช่หรอครับ เอ้ยเอ้า อยู่ดีผมตายเฉยเลยครับผมแต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นตัวอะไรก่อนตายฝากเพื่อนๆย้อนไปด้วยความเร็ว 0.25 ด้วยนะครับนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันเป็นจริงเอาละครับเรากลับมาแล้วมาหาคำตอบกันว่าเราเจอโกเลมยักษ์หรือเปล่าเดี๋ยวครับเมื่อกี้เหมือนเราเห็นดอกไม้ไฟนะครับผมซึ่งมีคนเหยียบดอกไม้ไฟครับใครกันแน่เดี๋ยวครับมันคือหมูครับผมโอ้โหจบเลยหมูแอบมาเหยียบวงจรของเราครับแต่ว่าหลังจากที่ผมฆ่าหมูไปแล้วนะครับมันก็เป็นแค่สัตว์ตัวเดียวเท่านั้นครับที่อยู่บริเวณนี้ที่สามารถมาเหยียบวงจรเราได้แต่ว่าตอนนี้ดูแบบว่าเรายังไม่เจออะไรจริงๆจังๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสรุปเลยดีไหมว่ามันเป็นหลักฐานปลอมแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวครับเราเจอกับรอยเท้าโกเลมยักษ์เหมือนเดิมครับที่เราเจอไปเมื่อตอนแรกเอาละครับลองเข้าไปสำรวจดูว่ามัน 5x5 บล็อกเหมือนกันหรือเปล่าเอ้ยมัน 5x5 บล็อกเหมือนกันเลยครับผมน่าจะเป็นเท้า iron golem ยักษ์เหมือนตอนแรกแน่นอนครับผมขนาดเท่ากันเป๊ะๆแต่ว่าตอนที่ผมสร้างวงจรเนี่ยไอ้รอยเท้านี้ไม่อยู่ครับผมเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเอาละครับซึ่งผมมีไอเดียดีๆแล้วครับผมไม่แน่มันอาจจะอยู่จริงๆก็ได้โดยผมนั้นจะทำการกดปุ่ม F3 บวกกับปุ่ม B นะครับเพื่อทำการเปิด hitbox ครับผมเรียบร้อยครับมันขึ้นแล้วครับว่าผมเปิด hitbox ซึ่งถ้าเกิดผมลองเสกหมูเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีกรอบสี่เหลี่ยมเห็น hitbox หมูแล้วนะครับผมเอาละครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะ work นะครับผมสำหรับการเปิดปุ่ม hitbox เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับในหน้าจอผมเนี่ยมันมีสี่เหลี่ยม hitbox ใหญ่มากๆเลยนะครับโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอเราฝากเพื่อนๆย้อนไปดูด้วยความเร็ว 0.25 ด้วยนะครับว่ามันมีอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า ชอบเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นทุกทีเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูรอบๆว่ามี hitbox อะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว นั่นไงครับโกเลมยักษ์มันโผล่มาแล้วไม่มีทางแย่แล้วครับผมโอ้โผล่มาจากจ่าจังๆมันวิ่งไล่เราครับแย่แล้วครับตอนนี้ผมต้องรีบหนีก่อนซึ่งผมจะลองหนีในโหมด Spectator ดูนะครับผมเรียบร้อยครับดูซิว่ามันจะตามเราได้หรือเปล่านะครับในโหมด Spectator โดยผมจะทำการมุดดินลงไปเลยนะครับผมดูซิว่าโกเลมจะมาฆ่าเราได้ไหมครับเพราะมันวิ่งไล่ตามเราอยู่เอาละครับเหมือนผมคิดว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราหนีมาในเมืองลึกมากๆซึ่งน่าจะปลอดภัยแล้วครับผมไหนลองดูรอบๆเฮ้ยมันโผล่มาด้านหลังเราเอ้าแล้วเราตายเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูผมพิสูจน์ seed น่ากลัวต่อนะครับคลิกไปดูวิดีโอที่ขึ้นแนะนำอยู่ได้เลยครับผม